สวัสดียามเช้าครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ผีเสื้อไหมก็เราออกจากรังนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ก็ออกเยอะอยู่นะทุกท่านนะนะครับผม เมื่อวานนี้ออกไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ วันนี้ตัวเมียเยอะอยู่นะ เมื่อวานตัวผู้เยอะ <laughs> เดี๋ยวเก็บให้เขาผสมพันธุ์กันก่อนนะนะครับผม ยามเช้าเช้านะครับ เครื่องบินวีวี รังสมบูรณ์ดีอยู่นะทุกท่านนะรังไหม ไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับผม แก่นดีอยู่สวยอยู่นะครับผม วันนี้แม่กับน้องไปช่วยพี่นิดตากข้าวนะครับผมวันนี้ ก็จะดูแลไหมก่อนนะเพราะว่าสองสามวันนี้มันจะมีแม่บี้ออกนะครับผมพรุ่งนี้จะออกเยอะนะครับทุกท่านวันนี้ออกไม่เยอะกับเมื่อวาน ก็จะเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆทุกวันนะครับทุกท่านเนาะอาทิตย์นี้นะครับผมเพราะว่า ไหมมันจะสุกสามวันนะครับผม อันนี้พาดูไข่ไหม อันนี้สิบกว่าตัว <laughs> ไข่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ห้าสิบห้าตัว เยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวดูกันนะครับทุกท่านถ้าเหลือเดี๋ยวยังไงค่อยเปิดจองเนาะ นะครับผมท่านที่สนใจนะครับผมให้เขาไข่เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวหัวคำไข่เสร็จก่อนสักสองสามวันเดี๋ยวหัวคำก็จะ รวบรวมแล้วก็นำลงนำเสนอในกลุ่มเรานะครับให้ในเพจเราเนาะ นะครับผมท่านใดสนใจก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะครับผม เนาะ สวัสดีครับ